สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแจ็คเล็กเหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนๆของ SportGuide วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดก่อนเกมฟุตบอล Coppa italia ครับระหว่างอินเตอร์มิลานที่จะพบกับทางด้านโรม่าในค่ำคืนนี้นะครับยังไงนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆของ SportGuide นะฮะใครที่ดูแล้วเนี่ยชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปให้หมดเลยก็แล้วกันนะฮะชื่นชอบยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองแล้วก็รวมไปถึงทีมงานทุกๆท่านของทาง SportGuide ด้วยนะครับทุกคนก็ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ในทุกวันจะมีคลิปมาอัปเดตให้กับทุกๆท่านได้รับทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเกมนะครับมีคุณป๊อปแล้วก็มีตัวผมเองด้วยนะครับก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความบันเทิงกับทุกๆท่านนะฮะวันนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดก่อนเกมฟุตบอล Coppa italia รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างอินเตอร์มิลานกับทางด้านโรม่านะครับคู่นี้จะเล่นกันที่จูเซปเป้เมซ่านะครับในเวลา ตี 3ถ้าดูจากชื่อชั้นนะตรงนี้เนี่ยก็คงต้องบอกว่าอินเตอร์ดูเป็นต่ออยู่นิดๆนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับเรื่องของตัวผู้เล่นที่ดูจะค่อนข้างเหนือกว่าโรม่าอยู่นิดๆนะครับแต่เมื่อลงลึกไปดูสถิติของคู่นี้ที่เจอกันนะครับ10 ครั้งหลังสุดครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ อินเตอร์นี่กินขาดเลยนะครับ10 ครั้งหลังสุดอินเตอร์มิลานแพ้ให้กับโรม่าไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าสถิติค่อนข้างจะข่มทีมเยือนโรม่าอยู่พอสมควรเลยนะครับยิ่งเกมนี้ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับก็คือจูเซปเป้เมซ่าแล้วก็คงต้องบอกว่าอินเตอร์กุมความได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยนะครับ มาดูกันที่ความพร้อม นะฮะแล้วก็ฟอร์มการเล่นของอินเตอร์มิลานใน ถ้วยใบนี้หรือว่า Coppa italia กันหน่อยก็แล้วกันนะครับใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับถือว่าผลงานค่อนข้างดีเลยนะครับ นัดที่แล้วก็ชนะเอมโปลีมาได้นะครับส่วนทางฝั่งโรม่าครับแพ้ไป 3 แล้วก็ชนะ 2 แต่สถิติเนี่ยมันเป็นสถิติของปีเก่าๆด้วยนะครับซึ่งนับเฉพาะ รายการ Coppa italia เท่านั้นนะครับซึ่งนัดล่าสุดที่โรม่าผ่านมาได้เนี่ยก็คือการชนะเลเช่3-1นะครับส่วน 5 นัดหลังสุดในทุกๆรายการนะครับต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานช่วงนี้ดูสะดุดไปนิดหน่อยครับเสมอ 3 ชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับซึ่งความพ่ายแพ้ก็คือนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่ทำศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมิลานนะครับแล้วก็แพ้เอซีมิลานไป1-2นะครับทั้งที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสุดท้ายไปโดนทีเด็ดของ โอลิวิเยชิรูนะครับเบิ้ล2ประตูพาทีมมิลานเก็บชัยชนะเหนืออินเตอร์ไปได้นะครับส่วนทางฝั่งโรม่านะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับกับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 เท่านั้นนะครับในส่วนของความพร้อมอินเตอร์เจ้าถิ่นนะครับเกมนี้จะไม่มีชื่อของโคกินคอเรอานะครับกองหน้าอาร์เจนไตน์ที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับในขณะที่นักเตะใหม่อย่างโรบินโกเซนก็ยังไม่น่าจะพร้อมในเกมนี้นะครับ แผนการเล่นวันนี้อินเตอร์ก็คงจะมาในระบบ 3-5-2 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูครับ ก็จะเป็นทางด้านซาเมียฮันดาโนวิชนะครับแนวรับมีมิลานสคริเนียเซฟานเดอร์ฟรายนะครับแล้วก็รวมไปถึงอเลสซานโดรบาสโตนีนะครับขยับขึ้นมาในแผงมิดฟิลด์5คนนะครับมาเตโอดาเมียนมาติอัสเบซิโนนะครับอาตูโรวีดาวนิโคโลบาเลล่ารวมไปถึงอีวานเปริซิตพร้อมลงสนามนะครับคู่หน้าก็จะเป็นทางด้านอเล็กซิสซานเชสเล่นร่วมกับทางด้านเอดินเชโกนะครับก็เป็น2กองหน้าจอมเก๋าแห่งวงการฟุตบอลเลยนะครับส่วนทางฝั่งโรม่าครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางด้านเลโอนาร์โด สปินาโซล่าแบ็กซ้ายที่เจ็บยาวอยู่แล้วนะครับเกมนี้ก็จะมาในแผน 3-5-2 เช่นเดียวกับทางฝั่งอินเตอร์มิลานเลยนะครับกองหน้าน่าจะเป็น หน้าที่ของเซฟานเอลชาราวีนะครับ11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทางฝั่งโรม่าครับผู้รักษาประตูลุยปาติซิโอนะครับแนวรับมีจาลูก้ามันชินีคริสสมอลลิงนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีบานเยสนะครับในแดนกลางครับลิกซ์คาร์สตรอปนะครับจอแดนเวเรตูซาโจโอลิเวรานะครับไบรอันคริสตันเต้เซฟานเอชาราวีนะครับส่วนคู่หน้านะครับก็น่าจะเป็นทางด้านแทมมี่อับบาฮัมนะครับรวมไปถึงนิโคโลซานิโอโลนี่ก็น่าจะขยับมาเป็นตัวรุกด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าตัวผู้เล่นณชั่วโมงนี้ก็ ไม่ได้เป็นรองอินเตอร์มิลานมากมายนักนะครับแล้วก็แต่ถ้าไม่นับเรื่องของสถิติก็คงต้องบอกว่า อินเตอร์ดูเป็นต่ออยู่พอสมควรครับเพราะอย่างที่บอกไป10 ครั้งหลังสุดอินเตอร์มิลานแพ้ให้กับโรม่าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับเกมนี้คงเต็มไปด้วยแท็กติกครับเพราะว่า2กุนซือก็ถือว่าเป็นกุนซือที่มีฝีมือระดับต้นๆของเซเรียอาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้คงจะเป็นเกมที่ค่อนข้างคู่คี่สูสีอินเตอร์มิลานเพิ่งเพลี่ยงพล้ำมาแพ้เอซีมิลานมานะครับเกมนี้น่าจะกลับมามุ่งมั่นแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งของตัวเองได้นะครับทางฝั่งโรม่าถ้า ไปเปิดเกมแรกก็ดูแล้วมีโอกาสโดนพอสมควรครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าถามทัศนะณตอนนี้ก็คงต้องบอกว่าอินเตอร์ดูจะเป็นต่ออยู่เล็กๆนะฮะถ้ามีผู้ชนะผมเลือกไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนๆของ SportGuide นะครับย้ำกันอีกครั้งใครดูแล้วชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของ SportGuide ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่กับแจ็คเล็กใน SportGuide ครับ